วิสาหกิจชุมชนกกขนากพลัสตั้งอยู่ที่ 105 หมู่ 6 ตำบลหนองขนาก อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2556 ปัจจุบันดำเนินกิจการมาแล้วเป็นระยะเวลา 9 ปี ได้รับรางวัลชมเชย กลุ่มวิสาหกิจดีเด่น ปี พ.ศ. 2562 และรางวัลชมเชย กลุ่มวิสาหกิจดีเด่น ปี พ.ศ. 2565 ได้รับมาตรฐานอย.เมื่อปี พ.ศ. 2561 ผลิตสินค้าเกษตรแปรรูป ไม่ว่าจะเป็น เสาวรส อ้อย ฟักข้าว อะโวคาโด กระเจี๊ยบ แปรรูปเป็นน้ำผลไม้ภายใต้แบรนด์ KUREE กุหรี่ 1. ชื่อของแม่ นำมาตั้งเป็นชื่อของแบรนด์ น้ำผลไม้ตรากุหรี่ 2. แปลว่าดี เข้มข้น มาจากภาษาทมิฬ 3. คำว่ากุเป็นภาษาโบราณ หมายถึงคำว่าเก็บงำรักษา ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มในภาชนะบรรจุปิดสนิท น้ำมะขามป้อมพร้อมดื่ม น้ำฟักข้าว เสาวรส น้ำอ้อย น้ำกระเจี๊ยบพุทราจีน น้ำฝรั่ง น้ำเสาวรส น้ำข้าวโพด น้ำบีทรูทเสาวรส ผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนกกขนากพลัส ภายใต้แบรนด์ตรา KUREE น้ำผลไม้ตรา KUREE กลุ่มลูกค้าหลักอายุประมาณ 35-60 ปี กลุ่มรักสุขภาพ 50% วัยทำงาน 30% ผู้สูงอายุ 20% การร่วมออกร้านตามหน่วยงานของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา งานมรดกโลก งานสินค้าโอท็อป กระทรวงพาณิชย์ อุตสาหกรรม เกษตร และตามห้างสรรพสินค้า ภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดใกล้เคียง ปัจจุบัน จัดจำหน่ายที่ศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทุกวันอังคารและวันศุกร์ หากใครสนใจ ไปอุดหนุนกันได้นะคะ อย่าลืมว่า คุณซื้อสินค้า1ชิ้น ทำให้มีอยู่มีกินหลายครอบครัว